สำหรับหลักสูตรที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับ คือหลักสูตร Agentic AI Development with Google ADK and Python ครับ โดยหลักสูตรนี้เราจะเรียนกันทั้งหมด หนึ่ง วัน หก ชั่วโมงครับ สวัสดีครับ ผมชื่ออาจารย์จ๊อบณดนัยวิทยากร nine Expert Training ครับ โดยเป้าหมายหลักสูตรนะครับ หนึ่ง คือการสร้างความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับ Agentic AI สอง เรียนรู้การใช้ Google adk โดยใช้ภาษา Python ในการพัฒนา Agent สาม ออกแบบและการสร้างระบบ Multi Agent ที่สามารถทำงานร่วมกันได้ สี่ ประเมินผลและปรับปรุงประสิทธิภาพของ Agentic System ห้า ประยุกต์ใช้ Agentic AI ให้สามารถนำไปใช้งานจริงได้ครับ หลักสูตรนี้เหมาะสำหรับนักศึกษา นักพัฒนาซอฟต์แวร์ และวิศวกรที่สนใจงานด้าน AI ผู้ที่ต้องการประยุกต์ใช้ Agentic AI ในการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ หรือผู้ประกอบการและนักพัฒนาแพลตฟอร์มครับ ทักษะพื้นฐานที่ต้องมี มีพื้นฐานการเขียนโปรแกรม Python ระดับเบื้องต้น ใช้งานเครื่องมือ Visual Studio Code ได้ เข้าใจแนวคิดเบื้องต้นเกี่ยวกับระบบอัตโนมัติหรือ AI เคยใช้ generative AI และเรียนรู้การพร้อมพื้นฐานครับ หลักสูตรนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเข้าใจและสร้างระบบ Agentic AI ด้วย Google adk และ Python ฝึกปฏิบัติจริงผ่านเวิร์กช็อปเพื่อพัฒนาทักษะเชิงเทคนิคและการประยุกต์ใช้ในงานจริง เสริมความเข้าใจด้านทฤษฎี และการประยุกต์การใช้งานครับ โปรแกรมที่แนะนำสำหรับการอบรมนะครับ หนึ่ง Visual Studio Code สอง Python สาม Google เอ พี ไอ Key ครับ หลังจากจบหลักสูตรนี้นะครับ ทุกท่านจะได้เข้าใจการสร้าง Agent และการวางระบบการทำงานของ ai agent ที่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และรองรับการปรับแต่งให้เหมาะสมกับองค์กรของคุณ เพื่อให้องค์กรของคุณสามารถปรับตัวเข้ากับการทำงานในโลกยุค AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ